ในพุทธศักราช 2133 ครับ สมเด็จพระนเรศวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา และทรงแต่งตั้งให้พระศรีถมอรัตน์เป็นพระยาศรีไสยณรงค์ต่อมาครับ ในสงครามยุทธหัตถี พุทธศักราช 2135 มีหลายท่านครับคาดว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้น แห่งการพลิกผันชีวิตของพระยาศรีไสยณรงค์เพราะว่าท่านเป็นแม่ทัพหน้า ได้รับหน้าที่ให้ไปตั้งทัพคอยกองทัพของพระมหาอุปราชา แห่งหงสาวดีที่เมืองสุพรรณบุรี เมื่อทัพหลวงตามมาถึงสมเด็จพระนเรศก็โปรดให้ท่านไปตั้งทัพที่ตำบลดอนรักคัง พร้อมกับกำชับว่าหากข้าศึกมามากให้ถอยลงมาไม่ต้องรบ แต่พอเวลาทำศึกจริงๆครับ ท่านกลับรบไม่ยอมถอยทัพของท่านก็ได้แตกพ่ายไม่เป็นกระบวน แตกถอยไปหาทัพหลวงเป็นโกลาหลใหญ่ทำให้สมเด็จพระนเรศต้องแก้ไขสถานการณ์อย่างด่วนนำทัพหลวงเข้ายันทัพหน้า เข้าตะลุมบอลกับกองทัพหงสาวดี จนพระองค์ต้องตกอยู่ในอันตราย ตกอยู่ในวงล้อมข้าศึก เพราะแม่ทัพนายกองรวมถึงพระยาศรีไสยณรงค์ต่างก็ตามพระองค์ไม่ทัน และอาจนับได้ว่าโชคดีครับ ที่พระมหาอุปราชา แห่งกรุงหงสาวดี รับคำท้ากระทำยุทธหัตถี ซึ่งสมเด็จพระนเรศก็เป็นฝ่ายกำชัยเอาไว้ได้ทำไมอย่างนั้นผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไป คงเป็นเรื่องที่เราอาจคาดไม่ถึงเลยจริงไหมครับ